โหยังหล่อยังหล่อนะฮะ สวยจริงๆนะครับ โอเคนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันในช่วงบ่ายๆนะฮะ ซึ่งจะบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาผมเพิ่งมาได้จับโทรศัพท์ไลฟ์สดนะครับเพราะว่า คิวงานวันนี้พอดีว่าไม่ได้เยอะยุ่งยากอะไรหรอกนะฮะแต่ว่าต้องดิว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ติดฟิล์มใส่กันรอยหรือว่าติดฟิล์มกันร้อนV-Koolด้วยนะครับต้อง จองช่างนะครับจองลูกค้านะครับแล้วก็ตอบคำถามลูกค้าในช่วงเช้าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะคิวงานคันแรกก่อนแล้วกันคันแรกซึ่งไม่ใช่คันแรกของร้านหรอกคันแรกของร้านอยู่ข้างในตอนนี้คันนี้คือ BYD Seal นะฮะที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรที่เป็น topic ของรถไฟฟ้ากันอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับอยู่ข้างหลังผมเรียบร้อยแล้วนะครับจะบอกว่าออกมาไวมากๆครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตัวจริงนะครับจะบอกว่ามอเตอร์โชว์มันก็ไม่มีให้ดูนะครับเพราะว่าคันนี้เหมือนกับมี render มาเล็กน้อยแล้วที่เหลือก็ออกมาขายเลยแล้วขายจริงขายจังนะฮะขายเลยนะฮะเพราะว่าคันนี้เนี่ยหลังจากที่ ประกาศ YouTube เนี่ยได้ไม่เกิน ได้ไม่ถึงวันนะผมเห็นตัวจริงแล้วนะครับก็จะบอกว่าสวยจัดจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ byd seal นะครับตัวนี้เป็นตัวขับ4ด้วยก็คือตัว performance สูงสุดนั่นแหละก็คือ500 กว่าโลอะครับแรง500 กว่าโลคือว่าแล้วแรงม้านี่จัดไปอยู่ที่ประมาณ500 กว่าแรงป่ะ โคตรแรงนะครับ530 แรงม้านะครับในราคาไม่ถึง2 ล้านตอนนี้ซุปเปอร์คาร์เนี่ยออกไปทางหลอนๆวิวๆแล้วนะครับเจอ BYD แซงไม่ต้องตกใจเพราะแรงม้าเขาเยอะจริงๆนะครับโอเคคันนี้ทำอะไรนะครับสำหรับคันนี้นะครับติดฟิล์ม V-Kool นะครับฟิล์ม V-Kool รอบคันเป็น X Series หมดเลยแล้วก็มีสำหรับคันนี้บอกไว้เลยว่า BYD เนี่ยกระจกซันรูฟเนี่ย มันไม่สามารถเปิดได้นะแต่บานมันใหญ่มากนะครับคือบานกระจกซันรูฟบานนี้ใหญ่มากๆครับเหมือนกระจกรถบรรทุกคันหนึ่งนะครับจะบอกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับอ่ะโอเค สำหรับตอนนี้นะครับ รถ byd seal นะครับได้รับ การติดตั้งฟิล์ม V-Kool ขอบคุณ V-Kool วิภาวดีด้วยครับที่นะครับอำนวยความสะดวกนะครับมาติดตั้งฟิล์มกันที่นี่นะครับ RPM Auto Detailing นะครับสำหรับคันนี้นะตอนนี้เรากำลังวัดฟิล์มนะครับวัดฟิล์มอยู่แต่ว่าข้างๆเนี่ยรอบๆคันเนี่ยติดหมดแล้วนะครับเป็นสี X Series ก็เป็น X40 เนี่ยคือเป็นสีที่เป็นตัว สีเขียวสวยงามเรื่องของความเย็นไม่ต้องพูดถึงเย็นแน่นอนลูกค้าคันนี้คนนี้นะครับไม่ได้คันแรกนะครับติดสเปคเนี้ยมาทั้งหมด5คันแล้วมั้ง1 2 3 4 5 5คันแล้วพามาดูกระจกซันรูฟเป็น topic เลยเป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้เลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับกระจกใหญ่มากนะครับดูดิเห็นไหม ตั้งแต่นั่นไปนี่ใหญ่กว่าบานหน้ารถยนต์อีกนะฮะใหญ่กว่าบานหน้ารถตัวเองอีกนะประมาณเอาผาดอะ บานหน้าเอาผาดอะคือเบลเลอร์เลยนะครับข้างบนบานเดียวนี่ร้อนเลยครับถ้าไม่ติดฟิล์มบอกได้เลยว่า ขนหัวลุกแน่นอนนะครับไม่ขนหัวลุกขนหัวหยิกอะมีอยู่2อย่างนะครับอันนี้ติดฟิล์มแล้วอันนี้ครับขอบคุณทางทีมบีคูวิภาวดีด้วยนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งไม่ต้องตกใจฮะนี่ครับคุมจนไม่รู้ว่ารถอะไรนะครับไม่ต้องกลัวครับ นี่กำลังเข้าฟิล์มอยู่นะครับ สวยงามแน่นอนนะ ก็เดี๋ยวค่อยปล่อยให้ฟิล์มวีคูทีมงานวีคูทำงานต่อก่อนขอบคุณมากครับ เราพาดูกันอีกหนึ่งงานสองงานอ่ะหนึ่งสองงานอ่ะ แล้วก็ล้างรถก็ยังทำปกตินะไม่ใช่ไม่ล้างนะยังล้างปกติอยู่เนี่ยแหละนะ พาไปดูกันอีกหนึ่งงานนะครับสำหรับวันนี้นะมีคิวติดตั้งฟิล์มใสกันรอยด้วยนะครับของรถ Hyundai Staria ซึ่งคันนี้เคยเคลือบแก้วกับเราไปแล้วนะครับเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ได้รับสิทธิ์ล้างดูแลรักษาฟรี1อาทิตย์นะฮะสบายๆพาไปดูกันนะครับสำหรับตอนนี้นะ Hyundai Staria นะครับ ติดฟิล์มใสกันรอยนะครับตามจุดเสี่ยงต่างๆเสี่ยงแรกของรถรุ่นนี้เลยคือไฟหน้านะไฟหน้าของเขาอยู่ข้างล่างนะข้างบนเหมือนไฟ daylight เนี่ยข้างบนเนี่ยเหมือนไฟ daylight แต่ไฟหน้าจริงๆที่เขาใช้ส่องสว่างคือไฟดวงนี้นะครับซึ่งค่อนข้างอยู่ต่ำกว่ารถรุ่นอื่นและประเทศไทยเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเรื่องหินเลยมีตลอดนะครับตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะเห็นไหม ไม่เห็นหรอกนะฮะเพราะว่าติดแล้วมันเหมือนติดชิ้นนี้ไม่ได้ติดยากมันเป็นระนาบนะครับติดง่ายๆเลยนะครับเพราะนั้นติดต้องเนียนนะครับนี่ซ้ายขวาเรียบร้อยสวยงามนะครับติดตามเฉพาะจุดเสี่ยง ส่วนไฟหน้าอันนี้ก็ติดตั้งแล้วนะครับเห็นไหมไฟหน้าตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยเห็นไหม เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้าจะเป็นทั้งหมด3ชิ้น เรียกว่า daylight ดีกว่านะครับตอนเปิดตอนใช้งานจริงส่วนนี้น่าจะสว่างไม่เท่ากับส่วนล่างนะครับ นี่แล้วก็ส่วนนี้นี่นะครับส่วนนี้ทั้งส่วนเลย แล้วก็ เบ้ามือจับ ติดตั้งแล้วนะครับเห็นไหม นี่แต่สีขาวบอกไว้ก่อนนะครับใช้งานเป็นนานๆมันจะเหลืองกว่า ตัวสีรถนะครับเป็น PV เป็น TPU เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องตกใจยังไงก็เหลืองนะฮะ ติดทั้งหมด5ชิ้นนะแล้วก็มีฝาท้ายด้วยฝาท้ายพาดูฝาท้ายนะนี่ฝาท้ายก็ติดตั้งเรียบร้อย นะครับนี่ สวยงามเห็นไหมเห็นว่าติดไหมไม่เห็นใช่ไหมนะครับไม่ได้ติดนะติดจ้าหลอกหยอกนะนี่นะแล้วก็มีอีกหนึ่งส่วนนะครับส่วนนี้ก็เป็นรอยง่ายแน่นอนนะฮะนี่ครับเป็นชิ้นส่วน piano black ชิ้นนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ติดแล้วนะครับ ชิ้นนี้ก็น่าจะเว้าใช่ด้วยเขาจะเว้าไว้ ชิ้นนี้ก็ติดชิ้นนี้คันนี้ติดอยู่หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะตอนนี้อยู่ฝั่งนี้เหลือจะไล่รายละเอียดนะเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ติดเรียบร้อยติดตั้งแล้วนะครับ ติดตั้งแล้วเช่นกันนี่เบ้ามือจับเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้โอเคเรียบร้อยนะครับก็อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้ลูกค้ามารับรถได้แล้วเนาะ เดี๋ยวอังเก็บงานเลยเนาะ เสร็จแล้วบอกด้วยนะจะให้ลูกค้ามารับรถ แล้วก็ยังมีในส่วนคิวงานนั่นอีกหนึ่งคันครับนี่ครับที่ออกไปข้างนอกนะครับนี่พาไปดูเลย นะ believe in your anything possible ไม่ใช่นู่นคันโน้นนะครับ Camry นะครับเดี๋ยวเราพาไปดู Camry แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ Camry นะครับกำลังนะครับ ลูบดินน้ำมันอยู่นะครับคันนี้เป็นรถน่าจะเป็นรถ demo ลูกค้าบอกเป็นรถ demo ลูกค้าซื้อรถ demo มาแล้วก็ ต้องการประทินผิวด้วยโปรแกรมนะครับเริ่มต้นของทางร้านนะครับก็ผมแนะนำทำตัวเคลือบแก้วดีกว่าแล้วก็คันนี้กำลังที่ทำอยู่เนี่ยน่าจะลูบดินน้ำมันเพราะว่ารถ demo ปกติส่วนใหญ่มันก็จะเป็น นี่ฮะเห็นไหม นี่เห็นปะก็จะเป็นรถ test drive มาเลยทีเดียวนะครับก็ไม่ต้องตกใจส่วนนี้ถ้าเราขัดได้ก็ไม่ต้องไปเคลมแต่ว่าถ้าเคลมได้แล้วเนี่ยก็เอาไม้เทาทำใหม่ชิ้นนี้รับรองว่าเงาตาแตกแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของรถเนี่ยก็ยังล้างรถปกตินะครับใครที่สนใจ เข้ามาเคลือบแก้วนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ มาเรื่อยๆวันนี้มิกกี้เสียงสวยลาไปก่อนสวัสดี